Can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.
โอเคอากาศสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ THE JA TV วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Empire of the Undergrowth นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ สาม แล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ สร้างรังของตัวเองนะครับ โดย มีมดถ่านจำนวนมากเลยตอนนี้ แล้วก็มีเสบียงเก็บอาหารตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจำพวกมดงานนะครับ แล้วผมก็ทำสร้างทางเดินครับ ตอนนี้ผมเก็บ ที่สิ่งที่เรียกว่าอาหารมา หมดสองกลุ่มนะครับ เหลือแค่เศษๆพวกนี้นะครับ แล้วก็นอนหนึ่งตัวเนี่ย <laughs> โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ทำภารกิจ mission ต่อไปนะครับ เพื่อปลดมา เข้า side mission อันที่ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง นะครับ ก็คือ อ่า Formicarium นะครับ ก็คือ อ่าจะมีคนปล่อยพวกมดแล้วก็ศัตรู มดของเรานะครับ มาเพื่อเนี่ยพวกตามท่อนะครับ มาเพื่อ ทดสอบว่าเราอ่ะ เออจะอยู่รอดหรือเปล่านะ ถ้าเราอยู่รอดปุ๊บเราก็สามารถไป side mission อันที่สองได้ ถามว่าตอนแรกผมไม่มีมดทหารใช่ปะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ มาเอ่อเราเล่นอ่ามิ side mission มาใช่ไหมเราจะได้เจ้าไอ้ตัวเนี้ยครับ เอ่อ Royal Jelly นะครับ มาแล้วเราก็มาเปิด เพื่อใช้มดนี่ครับอย่าง ตอนนี้ผมอัพไปสองเลเวลแล้วเนาะ ถ้าเลเวลสามนี่ใช้อยู่ที่ ยี่สิบ Royal Jelly นะครับ ก็ ใช้เยอะอยู่ แต่ถ้าไปเล่น side เอ่อเจ้าพวก side mission เนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ครับ นี่ฮะ นี่ได้ยี่สิบห้า ได้ ได้ นี่ได้เจ็ดสิบเห็นไหม ที่ผมไปเล่นมาหกสิบเอ็ดเองตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่รูยี่สิบสี่นะครับเจลลี่หกสิบนะครับ ถ้าเราอยากได้มาเพื่อมาอัปเกรดหรือ อัปเกรดอะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องไปเล่นนะครับ เราไม่มีเจลลี่เนาะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่ม mission เลยนะครับ เพื่อปลดล็อก สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง นะครับ มาดูกันว่าว่าผมจะ สามารถสู้ได้หรือเปล่า อ่า ผมขอเป็น medium ได้เท่าไหร่ อ่ะ medium แล้วกันเหมือนเดิมครับ ปานกลาง ไปกัน Play level ครับ
I think it is time we connected the outworld to the feeder colonies.
อ่า เดี๋ยวผมจะเอา มด
I want to see how these ereptors respond under pressure.
ทหารมา ยืน ด้านนอกนะครับ
I will prepare the experiment.
ไม่ใช่มดทหาร มดทหารตัวนี้ แล้วก็มดงานนะครับ ประจำการด้านในครับ ตรงนี้ คอย support ไว้เนาะ
Let's begin with a small threat.
มาดูว่า เขาจะปล่อย
Connecting the Fusca colony now.
มดมาทางด้านในของเรานะครับ
I will let ten through to start with.
ผม คิดว่าน่าจะพออยู่นะครับ ถ้าประประมาณนี้นะครับ มดของพวกเรานะครับ เออผมคิดว่าเดี๋ยวผมส่งเจ้า พวกมดนี้ไปเก็บ พวกทรัพยากรเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการอัพนะครับ อัพ เอ่อ มดทหารให้เป็นเลเวลสองนะ พอแค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมดของเราตายไม่มีการสร้าง
The Ereptors identified the threat and responded very quickly.
โอเค
Excellent. Let's see how they handle a few more, shall we?
โอเค นี่มาอีกแล้ว
Introducing twenty Formicofusca ants.
มดดำนะฮะ มา มาดักเลยจ้า เจ้าพวกมดงานมาเก็บให้หมดนะ ผมคิดว่า เขาจะทดสอบเจ้าพวกนางพญาที่จะสามารถผลิตมดจำนวนมากหรือความแข็งแกร่งของมดก็ได้นะประมาณนี้ อ่ะ สู้ไป เออ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ เพราะว่าผม
Our Ereptors have neutralized the threat to their queen.
ใช้เจลลี่อัพไป ถึงเลเวลสองแล้วก็มาอัพในรัง
Good.
เล เวลสอง
Continue the experiment and let me know the results.
มีกี่ตัว ดูยังไงวะ
Don't add more than thirty ants at once, though.
ผม จำไม่ ได้ว่าดูยังไงนะ
We don't want to harm the queen.
นี่ก็
Understood.
นี่ครับ มีหลายตัวอยู่ครับ
Hmm, I wonder how they will react to a rival Ereptor colony.
ที่เหลือ ก็มีแต่เดี๋ยวเก็บอาหารไว้นะครับ ยังไม่อัพ เพราะว่า
Introducing forty rival Ereptor ants.
เราต้องใช้ในการสร้างเวลามดของเราตายเนาะ เพราะตอนนี้ผมก็เก็บพวกเศษอาหารหมดแล้ว ตรงนี้ก็หมด หมด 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 เอาเดี๋ยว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  มัน มันมาฝั่งนี้ มันมาทางนี้ มันมากัดมดงานเราเนี่ย เฮ้ย ไอ้มดแดงบ้านี่ มันอาจมากัดมดงานข้างั้นเหรอ ผมก็ลืมดูเห็นมันสีคล้ายกันเนาะ ผมมาเลือกสีแดงมา <laughs> กัดมดงานกันเฉย โถ่เอ้ย โอเค น่าจะไม่ยากนะ โอเค
Excellent.
อาหารก็น่าจะหมดแล้ว เหลือสองเม็ดนี่ก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็เจ้าพวกนี้ก็ย้อนกลับไปที่ฐานเลยครับ
Introducing a further fifty rival Ereptor ants.
ที่เหลือให้ เจ้าพวกมดทหารกันบ้านไปก่อน โอเค มา มาอีกชุดหนึ่งละ มดแดง มากัน มาดักหน้ามันเลยจ้า นั่นแหละ เข้าต่อสู้ มดแดงแล้วไอ้ <laughs> สองตัวนี้ไปทำอะไรนะ เดินย้อนกลับไปไหม เออ มาช่วยเพื่อนดีกว่าเนี่ย เออ มา อ๋อ พวกมดของเราตายเนาะ มันก็ฟัก มันก็ฟักขึ้นมาเนาะ โอเค อาหารแค่นี้ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ถ้ามดผมยิ่งตายเยอะ
Fascinating.
เวฟท้ายๆอาจมันอาจจะมาเยอะๆอย่างเงี้ย ค่อนข้างกลัวนะ
Now let's try sixty Ereptor ants.
ดูสิ มาแล้ว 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 ดักดัก มาดักตั้งแต่ต้นทางเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยยาวจังอะ หมดยังเนี่ยเฮ้ย เกินไป เดี๋ยวก่อน <laughs> เกินไปเปล่า เยอะไป เออไม่ต้องเก็บอาหารนะให้ป้องกันทำตามคำสั่งเรา
A superb response.
เฮ้ย อันตรายอันตราย นี่ฮะ
You're doing admirably, my Ereptors.
ผมค่อนข้างที่จะทำเป็นลาน โล่งๆนะผมไม่ชอบอะไรที่มัน
Perhaps a small reward.
เกะกะขัด
Look to the surface!
ขวางขัดหูขัดตานะ <laughs> ผมชอบอะไรถ้าเดี๋ยวผมไปเล่น side mission อีกผมก็จะมาขุดให้มันเป็นวงกลมเนี่ยนะครับให้มันเต็มนี่นะฮะ
Hmm, what about a combination of Ereptor and Fusca?
<laughs> นะ มาแล้ว มาแล้ว
Let's start with twenty of each.
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมาสองทางอ่ะ เฮ้ยกลับกลับมากันด้านหน้ากลับมากันด้านหน้า นี่นี่นี่เออมากันทางหน้านี้ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมมัน มาสองทางเนี่ย โอ้โหแล้วไอ้กลุ่มนี้อุ้ยหมดผู้พิชิตปะเนี่ย โอ้โหอย่างแข็งแกร่งบอกเลย
An unconventional defense, yet highly effective.
มดทหารผมอย่าง แข็งแกร่งแข็งแกร่งมาก เว็บต่อไปจะมา
It's interesting to see the colony fight on two fronts.
สองฝั่งอยู่ปะเนี่ย
Perhaps we should try thirty of each.
ก็มีเสียงคนบ่นอะไรไม่รู้นะ ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน ต่อไปครับเว็บต่อไป มาแล้ว มันเริ่มมาสองทางแล้วอ่ะรู้สึกว่า มันเยอะกว่าเดิมปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย มดทหารเราเก่งอยู่นะโอ้ยเสียง เริ่มมีเสียงผลิตแล้วอ่ะเนี่ยแสดงว่ามดเราตายนะแต่ถ้ามีเสียงผลิตแบบนี้ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะทำมดเราตายเยอะได้อะ ผู้ชมคิดว่าผมจะชนะได้ไหมครับเนี่ย
Magnificent!
ผมไม่รู้ นะว่ามันกี่เวฟ
Once again, our Ereptors triumph.
ขอให้
Some seeds on the surface for my succeeding Ereptors.
ไม่ยาก มากขนาดนั้นโอ้ย
Gather them quickly.
มันโปรยซีดขึ้นมาให้เราเก็บเหรอ โอเค เฮ้ยชอบอ่ะดีใจอ่ะที่เราสู้ได้โปรยซีดออกมาให้เก็บ เฮ้ยพวกเหลี่ยมนี่ ดึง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 
The colony's ability to withstand such overwhelming assaults is incredible.
เก็บให้พอครับ
I wonder, how will they handle a sustained flow of aggressors?
เฮ้ยมาแล้ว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  ทำไมมดมันเดินห่างกันนะ มดหมดเหรอ <laughs> อยู่ๆก็มาเดินห่างกันเฉย โอเค มดแดงกับมดดำเหมือนเดิมนะ แต่ดูเหมือนมันจะมาห่างๆกันแบบมาทีๆนะครับ ดักเหมือนเดิมครับ ดักหน้าเป้าครับ หน้าป้อมไม่ใช่หน้าเป้า หน้าเป้าอะไรนะ ดักหน้าบ้านเลยจังหวะนี้ ทำถ้าให้ดีนะครับ ถ้าสร้างสองกองอ่ะ ดักตรงนี้ได้มากด้านบนกับด้านล่างนะครับ จะดีกว่านี้ แต่ผมทำให้สปอร์มันติดกันไปแล้วอะเนาะ มันก็เลยแยกไม่ได้ แล้วผมไม่รู้วิธีแยกออกมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแยกออกมาได้ เดี๋ยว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  มีแมลงก้นกระดกมาด้วยเหรอ
Let's make things a little more interesting, shall we?
เอ้ย มาจาก ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน
Enter the Devil's Coach Horse!
เอ้ย มันจะเก่งขนาดไหนก็เชียววะ สู้ให้ได้ดิ โชว์มันไปลูก โชว์มันไปว่าพวกเราศักยภาพขนาดไหนกันเชียว นะฮะ ตอนนี้ก็ โอเคได้อยู่นะ ป้องกันได้อยู่ เฮ้ย มันมาไม่หยุดเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
Whoops! I seem to have dropped my beetles.
มัน ส่งนางพญาก้นกระดกมา
I hope they don't harm the little ants.
มันเราโดนฉีดแน่เลยครับ ท่านผู้ชม มันจะเอามาฉีดเรา เข้ามาแล้ว เนี่ย มันฉีดแน่เลย กัดเร็วๆ กัดเร็วๆ อุ้ย เสียง เสียงฟักอย่างเยอะเลยอะ เออ อุ้ย มันมาอีกเหรอ มาอีกสองตัวเนี่ย เลือดเยอะปะน่ะ เออ ตายเร็วๆ ดักหน้าเลยครับ ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บของนะฮะ ถ้าเก็บให้เป็นหน้าที่ของมดงานฮะ
Perhaps that's enough for now.
มดงานทำหน้าที่เก็บครับ มดทหารทำหน้าที่ต่อสู้อย่างเดียวนะ เออ รับเวฟอย่างเยอะบอกเลยครับ แหม เล่นปล่อยสนางพญาโคตรกระดกมาเลยมาฉีดพิษใส่เนี่ยนะ รายการเอ้ยผ่าน
How has the colony been responding?
เจ้า
They mounted an excellent defense against twenty, twenty-five, and even thirty Fusca ants, as you suggested.
victory ครับ แต่ แต่ แต่แต่
Perfect.
โอ้
Perhaps we can provide more of a challenge for them next time.
แต่ดูเหมือนนางพญาเรามันจะไม่เป็นมดธรรมดานะดู
What a fantastic suggestion!
มันเป็นเหลี่ยมด้วย มดบ้าอะไรเป็นเหลี่ยม มีขนด้วย ขนตรงตรงตูดด้วย โอเคฮะ เขาให้เลือกฮะ Extra Food Extra Jelly อุ้ย เนี่ยน่าสนนะครับ เจลลี่เยอะๆอย่างเงี้ยครับ เดิม อันนี้คือรู เอ่อ โพรงครับ โพรงใต้ดิน ผม คราวนี้ผมเลือกเป็นเยลลี่ดีกว่านะครับ เราจะได้มาอัพอะไรได้เยอะแยะมากมายฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราปลด side mission สองจุด เอ่อ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง แล้วนะครับ ก็ น่าจะให้ไปเจอกับแมลงพวกนี้ครับ
Let's see how the colony grows over the next few days.
แล้ว ก็ มีเต่าทองด้วย อ่ะ
Now that they have experienced battle, I expect to see a significant rise in the number of soldiers.
โอเค งั้นสำหรับครับนี้เดี๋ยวผมทำอันนี้ต่อแล้วครับ เป็นการขุดเพิ่มพื้นที่ดีกว่าเนาะ เพิ่มมาด้านหลังมาโซนหลังดีกว่าฮะ ผมคิดว่านะ ผมว่าผมจะเพิ่มโซนนี้ครับ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะฮะ โอเค โอ้แค่นี้ก็จะหมดแล้วฮะ เหมือน เหมือนว่าจะหมดแล้ว <laughs> หมดไวมาก โอ้ my god โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเล่น side mi side mission เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ side mission สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง นะครับ งั้นก็ see you later นะครับไปเจอกันครับ ไป จุ๊บจุ๊บ